สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชนบุรีนะฮะนี้เรารับเข้ามาอีกหนึ่งเคสนะครับไล่มาเมื่อคืนลูกค้าเบื้องต้นนะฮะเปิดฝาเป็นฝาใหม่นะครับเปิดฝาแล้วนะตาตานไม่ติดนะเดี๋มาดูอาการเบื้องต้นกันก่อนอประมาณนี้นะฮะ าร์ดไม่ขึ้นนะครับตามนี้ก็ไฟไม่มาการ์ดไม่มีมาเลยก็หัวเทียนนะน่าจะไม่ใช่ของมันนะเดี๋ยวจะถอดมาดูอีกทีเมาไล่เช็คระบบอีกทีว่าเป็นอะไรนะครับตามนีนะ้หัวเทียนอนะันนี้แปลงมานะไอแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับเนะี่ยอ่าเดี๋ยวนี้เอาหัวเทียนใส่ไปลว คอเทนยนราทาแท้อ่าเดี๋ยวมามาเช็คโค้ดดูว่าโค้ดขึ้นอะไรนะอ่ามาดูโค้ดนะโค้ดล่าสุดนะ3สามตัวนะมี O2 ทูเซนเซอร์มีแคม,มนะอ่าแล้วก็ระบบไฟช็อตสามตัวนะโค้ดเต็มหน้ากระดาษเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาเคลียร์ก่อนขึ้นเซนเซอร์หัวหมู อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูอ่าสตาร์ทไม่ติดนะมันขึ้นว่าเซนเซอร์แคมกับหัวหมูเพอดูเราก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าเป็นที่อะไรนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเทน,นเซอร์หัวหมูนะที่โค้ดที่ขึ้นนะอ่ะเงินอุ้ยลด,ดอันนี้ไม่ได้ใส่ไว้นะะไม่ได้กดล็อกม็กปักไม่ล็อก แล้วใส่เซนเซอร์อะตาต์ทมาตาเครื่องดูโอเคเซ็นเซอร์ปักเสียบไม่สุดนะอ่าสามนี้นะเสร็จเรียบร้อยอ่าสำหรับคันนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะที่ยกมาเมื่อคืน ลูกค้าเปิดฝาแล้วประกอบเสร็จแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะะเบื้องต้นนะเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็เซนเซอร์หัวหมูปักเสียบไม่สุดนะอันนี้ก็จบส,สวยๆครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องฟังดูนะะเ,เครื่องสตาร์ติดง่ายกว่าเดิมนะฮะ หลับท่านใดนะที่กําลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะครติดตอ่อตอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอูช่างต้นภาพาชนบุรีนะ0ูน2 2แปดศูนยอะเรื่องรถทาทาไมกถึงช่างต้นาชนบุรีมาที่นี่จบที่เดียวนะจ๊ะ